สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนๆมา ล้างพัดลมกันนะครับพอดีนี้ฤดูร้อนแล้ว เวลาพัดลมที่บ้านเพื่อนๆนะ ที่แบบใช้ไปนานๆแล้วจะมีฝุ่นเกาะไหมครับ มันจะทำให้เราเปิดพัดลมเนี่ย มันจะไม่ค่อยเย็น เปิดเบอร์เบอร์สุดแล้วเบอร์สามแล้วมันก็ยังไม่เย็นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาล้างนะสำหรับแม่บ้านนะ ที่แบบเขาที่แบบอยากทำเองนะ ไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับ เราถอดปลั๊กออกแล้ว แล้วก็เราไม่ต้องล้างตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขาเนี่ยเราไม่ต้องมาล้างนี่ค่อยใช้ผ้าชุบน้ำมันมาแล้วเช็ดแล้วรอให้เขาแห้ง แล้วค่อยเราค่อยไปใช้งานประกอบนะครับ ตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้นะ ตัวเครื่องแล้วก็ตัวขาตั้งเขานี่ก็ใช้ผ้าชุบน้ำเราต้องมามาล้างเดี๋ยวเราจะล้างเฉพาะตัวนี้ตัวครอบนี้ ตัวครอบพัดลมกับตัวใบของเขานะครับ เดี๋ยวดูนี้ผมจะพาวิธีการมาแกะนะเพื่อนๆนะ แกะแกะยังไงนะแม่บ้านผมแม่บ้านอยากทำเองนะวิธีการแกะนะครับ มา ปึ๊บ ดูวิธีการแกะนะครับ ดูเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันไม่ไม่ชัดเลย เนี่ยครับข้างล่างข้างล่างจะมีคลิปล็อกอยู่ไหมครับ ข้างล่างพัดลมเนี่ยนะเนี่ยตรงพัดลมเห็นไหม เพื่อนเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีคลิปล็อกอยู่ ปลดคลิปล็อกนี่ออกนะเพื่อนนะ อึ๊บ ปลดคลิปล็อกออกปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ เพื่อนนะ เสร็จแล้วก็ขยับ ขยับตัวตะแกรงนี่ออกนะครับเพื่อนๆนะ โดยการที่เราใช้ใช้มือเราเนี่ยครับ ขยับตัวขอบตัวนี้ออกเนี่ยขอบขอบตัวนี้นะ ขอบนี้นะดูนะขอบตัวเนี้ยก็จะมีตัวล็อกอยู่ ไล่จากข้างล่างจากตัวล็อกนะครับ เราใช้มือเราเนี่ย จับพยายามให้ครับ จับประเคาะเนี่ยจับประ มันจะมีตัวล็อกอยู่เรื่อยแล้วก็ไล่ ไล่แกะออกมาไหมครับแกะ นี่ครับออกมาแล้วใช่ไหมเราแกะข้างล่างนะแกะตัวล็อกข้างล่างมานะดูแล้วครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยดูแล้ว เนี่ยตัวหนึ่งดูแล้วใช่ไหม เนี่ยดูแล้ว ของตัวเกลียวเกลียวของที่ล็อกพัดลมเนี่ยเขาจะทำเขาจะทำกลับกันนะครับมันจะไม่เหมือนกับน็อตนะเพราะว่าเขาทำเพื่อสำหรับล็อกใบเวลาเวลาใบหมุนเนี่ย เวลาใบหมุนเนี่ยครับเขาเขาจะทำย้อนย้อนกัน ใบเขาจะหมุนทางขวาใช่ไหม อย่างเงี้ย เราถอดเนี่ย ถอดเวลาเราเราหมุนเข้าเนี่ยเขาจะให้เราหมุนไปทางซ้ายอย่างเงี้ยเพื่อหมุนย้อนกับใบ ใช่ไหมครับตอนหมุนออกเราก็ต้องหมุนมาทางขวา หมุนตามเข็มนาฬิกามานะครับเนี่ย เราจับใบไว้นะครับเราเวลาเราหมุนหัวตัวล็อกใบเนี่ยมันจะหมุนทางขวานะครับไม่เหมือนกับน็อตนะครับคนละฝั่งทางน็อตนะ เห็นไหมครับเนี่ยเราหมุนทางขวานะทุกทุกตัวนะพัดลมเขาจะทำย้อน ย้อนกับย้อนแรงกับใบเพราะว่าไม่ให้มันเขาหลุดนี่ครับเราใบเขาหมุนไปทางขวาเงี้ย อ่าเขาจะทำย้อนกันก็ว่าให้หมุนเข้าเขาก็จะหมุนเวลาหมุนเข้าจะหมุนไปทางซ้ายอย่างเงี้ย เพื่อจะให้ย้อนย้อนกับใบพัดลมเพื่อจะให้ไม่ให้ใบเขาหลุด เขาแน่นไงเวลาพัดลมเขาใช้งานนะเข้าใจนะเพื่อนๆนะเนี่ยเวลาหมุนออกแล้วหมุนออกปั๊บหมุนออกหมุน มาทางขวานะครับตามเข็มนาฬิกานะหมุนตัวล็อกนี่ออกนะ โอเคทุกพัดลมทุกตัวเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ขยับ นี่ออกมาแล้วนะ ขยับตัวใบออก เนี่ยใช้มือเนี่ยกดตรงนี้หัวน็อตตัวนี้ใช่ไหมครับ มือเนี่ยกดหัวน็อตปุ๊บเราก็เอามือเนี่ยช้อนหลังดันใบออกมานี่เห็นไหมเพื่อนนะ ได้ใบมาแล้วเสร็จแล้ว เป็นใบมาแล้วนะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็ แกะ แกะ แกะตัวล็อก ไอ้ฝาครอบตัวข้างหลังนี่ออก เห็นไหมแต่ตัวนี้จะหมุนไม่เหมือนกับตัวล็อกใบนะครับตัวนี้จะจะหมุนออกหมุนออกทวนเข็มนาฬิกาออกทางซ้ายนะ หมุนแบบปกติหมุนหมุนเหมือนกับหมุนน็อตปกติตัวเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมออกละหมุนทางซ้ายนะหมุนปกตินะจะมีเฉพาะตัวที่ล็อกใบพัดลมนะที่ต้องเวลาหมุนออกหมุนทางขวานะเพื่อนๆเผื่อบางคนไม่เข้าใจแล้วแล้วหมุนหมุนออกไปออกไปทางซ้ายเนี่ยก็คือทำให้เกลียวนี้หลุดได้นะครับเกลียวเกลียวไม่หลุดแล้วครับแต่เกลียวที่ตัวล็อกเนี่ยที่เป็นพลาสติกนั้นมันจะรูดจะรูดเออเรามันก็เสียเสียหายได้ คือตัวเนี้ยตัวล็อกใบนี่ต้องเวลาหมุนออกต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนไปทางซ้ายนะครับหมุนออกนะเพื่อนนะ อ่าโอเค แต่แต่ตัวเนี้ยแต่ตัวล็อกฝาครอบข้างหลังเนี่ยเนี่ย หมุนออกหมุนออกไปทางซ้ายนะคนละอย่างกันนะ เข้าใจนะอันนี้หมุนออกซ้ายแต่ล็อกใบหมุนออกทางขวา แต่ล็อกครอบหลังเนี่ยหมุนออกทางซ้ายออกแล้วนี่โอเคเสร็จแล้วเห็นเพื่อนนะเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างความสะอาดครับ คือเราก็ ใส่กระมังเลยก็ได้ ผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาล้างจานหรืออะไรก็ได้ครับเอา อ่าฟองน้ำฟองน้ำล้างอะไรล้าง ล้างเลยล้างให้สะอาดแล้วไปตากแห้งนะเพื่อนนะ ตากแห้งเสร็จปุ๊บเราก็เอาเข้ามาประกอบเหมือนเดิม แต่ผมไม่ได้ทำให้ล้างเพื่อนๆดูนะล้างล้างคงจะทำเป็นทุกคนอยู่แล้วล้างเออไปล้างเลยล้างสะอาดนะเพื่อนล้างผงซักฟอกหรือว่าเอาน้ำยาล้างจานอะไรก็ได้ล้างให้เขาสะอาดฝุ่นออกให้หมดเลยน้ำฉีดล้างออกเราไปตากแห้ง พอแห้งปุ๊บเราก็มาประกอบเหมือนเดิมนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะประกอบไปดูนะนี่สมมติว่าล้างเสร็จแล้วแห้งแล้วนะ แห้งแล้วเราก็ สำหรับตัวเครื่องเนี่ย เราก็ตัวเครื่องเนี่ยเราไม่ต้องคือถ้าถ้าเราเป็นช่างนี่เราสามารถถอดได้ถอดตรงนี้ออกได้แต่ถอดยากหน่อยนะถอดตัวนี้ออก ถอดนี้ออกไปออกออกไปเช็ดความสะอาดได้ตัวนี้ถอดเอาไปล้างเลยก็ได้แต่ว่า คือไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกคือตัวเครื่องมันเนี่ยกับตัวขาเนี่ยเราก็แค่เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆแล้วก็มาเช็ดนะครับเช็ดออกเช็ดเช็ด เช็ดเช็ดเขาไม่เลอะเทอะมากไม่ได้มีฝุ่นเยอะเหมือนกับตัวนี้หรอกเขาจะมีฝุ่นเยอะเห็นไหมเนี่ยฝุ่นเกาะเต็มเลยเนี่ยแต่เพราะตัว ไอตัวใบพัดกับตัวฝาครอบเนี่ยจะมีฝุ่นเยอะใช่ไหมครับเนี่ยอ่าเนี่ยตัวนี้ฝุ่นเยอะแต่ตัวเนี้ยตัวโตครับเครื่องนี้ก็ไม่มีฝุ่นเยอะหรอกเราก็ไม่ต้องไปล้างครับผ้าเช็ดทำความสะอาดเอาผ้าเช็ดทำความสะอาด พอแล้วก็ลบลบปล่อยปล่อยแห้ง ปึ๊บสมมุติว่าเราเอาตัวนี้ไปล้างมันเสร็จแล้วใช่ไหม ไอตัวฝาครอบกับใบพัดใบพัดตัวเนี้ยเราเอาไปล้างเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จแล้วเราไปตากแห้งนะเพื่อนนะ ตากแห้งแล้วเราก็มาประกอบเข้าเหมือนเดิม แต่ผมจะบอกวิธีการประกอบนะสมมติว่าไปล้างเสร็จแล้วนะแห้งแล้วนะตัวแห้งนะ ประกอบกันปึ๊บเห็นไหม เห็นเที่ยวหิวหิ้วนี่ไหม หูหิ้วพัดลมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อน หูหิ้วนี่ต้องเอาขึ้นข้างบนนะ ขึ้นข้างบน เขาจะมีล็อกที่ล็อกอยู่เห็นไหมรูรูเห็นไหมรูเป็นรูกลมเนี่ยสองตัวเห็นไหม ตัวเนี้ยเขาจะมีเดือยล็อกอยู่แล้วก็เอาใส่ให้ตรงเดือยล็อกเขา อ่า ใส่ตรงเดือยล็อกปุ๊บ จะมีเดือยล็อกอยู่ เห็นไหมเพื่อน เข้าละ พอเข้าตรงเข้าเดือยล็อกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาตัวล็อกฝาครอบข้างหลังเนี่ย มันเข้าไปนะเพื่อนนะ เห็นไหม มันจะแตกต่างนะ ข้างนอกข้างในนะเห็นไหม อ่านี่คือข้างในอ่ะหมุนออกข้างในเนี่ยเห็นไหม ข้างในก็จะเป็นเรียบหน้ากว้างแล้วก็มีเห็นไหม อ่านะเพื่อนๆจะน่าจะเข้าใจอยู่มั้งเนี่ยเอาข้างในนะใส่เข้าไปถูกทางนะ ไปถูกทางนะเพื่อนนะโอเคหมุนล็อกเข้าไปนะ หมุนเข้าทางขวานะหมุนเข้าทางขวาเพื่อนนะ เสร็จแล้วนี่จบแล้วนี่ก็ ข้างในแล้วเสร็จแล้ว พอข้างในเสร็จแล้วทีนี้ก็ใส่ใบ ใบก็ เห็นไหม ข้างในนะเพื่อนนะเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีปากร่องเห็นไหมสำหรับใส่เดือยเพื่อเวลาพัดลมหมุนจะใบจะมีเคลื่อนเนี่ยเนี่ย เพื่อนเห็นนะมีปากร่องอยู่นะ เห็นจะไหมเพื่อนเนี่ยเห็นไหมเราก็เอาปากร่องตัวเนี้ยให้มันตรงกับเดือยตัวนี้เห็นไหม นี่ ตัวแกนตัวนี้มันก็จะมีเดือยอยู่ เดี๋ยวเขามาดูใกล้ก็ได้เอามา มา เดี๋ยวคุณยิงไม่เข้าใจนะ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นเดือยไหม อ่าเห็นไหมเดือยเนี่ยเนี่ยเดือยดำเนี่ย เนี่ยเดือยนี่เห็นไหมเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเดือยเนี่ยนี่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 เออจะมีเดือยสองข้าง เนี่ยอ่านี่นี่เห็นไหม นี่นี่นี่เดือยสองข้างไอ้เพื่อนนะ เออนี่เห็นไหมนี่ชัดเลยนี่มีเดือยสองข้างนี้โอเคป่ะ ฮะ โอเค ทีนี้เราก็เอา เห็นไหมแต่ตัวตัวบากพัดใบพัดลมมันจะมีบากร่องนะแล้วก็ส่งเข้าไปตรงเดือย ร่องเดือยนะ เนี่ยขยับเดือยให้มันตรงแล้วก็เราก็ส่งเข้าไป ใช้มือดันเข้าไป แล้วก็มองดูข้างหลังด้วยนะว่าเดือยมันตรงแล้วโอเคเดือยมันตรงแล้วก็โอเค ได้ เสร็จแล้ว ใส่ตัวล็อกพัดลมนะเพื่อนนะตัวล็อกนะ อย่าลืมนะว่า หมุนออกหมุนมาทางขวาหมุนเข้าหมุนทางซ้ายนะเราหมุนทางซ้ายนะ หมุนย้อนนะหมุนเข้านะเนี่ยล็อกใบ โอเคเนี่ยเข้าไปแล้ว ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ฝาครอบเข้าไป เหมือนเดิมครับตัวครอบ จะไล่ตัวเก่านี่ให้ได้ก่อนนะจะไล่ตัว ไอตัวครอบข้างๆออกพลาสติกตัวนี้ให้ให้เข้าล็อกก่อน ล็อกข้างในก่อน อยู่ล็อกข้างในก่อนโอเค ต้องต้องลองแกะดูครับ ต้องลองแกะลองใส่ดูนะเพื่อนนะถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้นะ ส่วนตัวได้เลยแต่ ถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยวไปล้างให้ที่บ้าน นี่นะเพื่อนนะสังเกตนะยี่ห้อเขาเนี่ยก็จะตั้งขึ้น ตั้งขึ้นอย่างเงี้ยนะยี่ห้อเขานะ เราก็ใส่จากข้างบนนะเราแกะเวลาแกะเราแกะออกข้างล่างออกมาใช่ไหมก่อนใช่ไหมแต่ว่าเราใส่นะเราใส่ข้างบนก่อนนะเราใส่ข้างบนนะ ใส่ข้างบนไปข้างล่างนะ ตอนเราแกะเราแกะจากข้างล่างแกะตัวล็อกอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยเห็นไหมตัวล็อกนี่อยู่ข้างล่าง นี่สำหรับตัวนี้จะล็อกตัวล็อกอยู่ข้างล่างตัวล็อกอยู่ข้างล่างเราก็แกะจากข้างล่างขึ้นมาไล่ขึ้นมาตัวออกตัวแกะฝาออกใช่ไหมแต่เวลาถ้าเราใส่เราจะใส่จากข้างบนนะ เนี่ยเอาใส่จากข้างบน ล็อกคือมันจะล็อกรอบเลยเราก็ไล่จากข้างบนลงไปไล่ทีละตัวไปนะนะ ใส่จากข้างบนไปนะเพื่อนนะ ไปไปทีละตัว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเข้าแล้ว เราก็ไล่ดูมันจะมีเดือยรอบนะเพื่อนนะตัวไหนเดือยยังไม่เข้าเราก็ไล่ดูว่าตัวไหนเดือยยังไม่เข้า แล้วเราก็ไล่กดไป ก็จะข้างบนลงไปนี่กดเข้าแล้วเสร็จแล้ว เข้าหมดแล้ว โอเคเข้าหมดแล้วเพื่อนทีนี้เราก็ทำการล็อกข้างล่างนะจะมีตัวล็อกข้างล่าง นี่นะ นี่ไงวันนี้ชาร์จบัตรตัวเขาวัดก็ไป ก็ไม่ชัดนี่เห็นไหมตัวล็อกข้างล่างที่เราก็ทำต่อการล็อกข้างล่างนะเพื่อนนะ ล็อกบีบเข้า เสร็จแล้วนี่คือการเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็ได้พัดลมที่ใช้งานสะอาดด้วย สะอาดปราศจากฝุ่นอะไรเพื่อน แล้วก็ทำงานได้เต็มเต็มประสิทธิภาพ สะอาดด้วยแล้วก็เวลาเราเปิดเนี่ยมันก็ คือจะไม่มีฝุ่นไม่บินที่ฝุ่นนะยังไงยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับ เพื่อนใครที่ถูกใจก็ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ด้วยนะครับ นี่ก็ขอเพื่อน ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับเพื่อนนะสวัสดีครับ